แดชบอร์ดติดเหลืองติดแดงว่าซั่นพี่น้องคะแก้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ พี่น้อง มันแก้บ่ยากดอกค่ะพี่น้องคะถ้าแดชบอร์ดติดแดงนะคะ ติดแดงแล้วก็มีสีเขียวๆนั่นนะคะก็หมายถึงว่าการเข้าถึงของเดือนที่แล้ว ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มันมีการเข้าถึงหลายเนาะพอเดือนนี้นะคะอ่าหลังวันที่ ยี่สิบแปด มานะคะ แล้วบัดนี้ช่องประสิทธิภาพของเรานะคะ มันติดแดงนะคะ ตรงนั้นอย่าไปโฟกัส อย่าซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อนะคะสร้างรายได้ได้คือเก่าเงินเข้าสิ่งที่พี่น้องจะซีเรียสและโฟกัสก็คือ พี่น้องเอาคลิปผู้อื่นมาใช้หมายถึงลิปซิงค์นะพี่น้อง แล้วก็เอาเสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์มาใช้แล้วก็เป็นโลโก้ลายน้ำแบรนด์ต่างๆ ค่ะพี่น้องคะที่มีลิขสิทธิ์ ถ้าพี่น้องบ่ระมัดระวังนะคะ พี่น้องก็จะโดนแบนได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็ผิดกฎนโยบายชุมชน พาร์ทเนอร์ต่างๆ ผิดกฎชุมชนต่างๆ ค่ะพี่น้อง อันนั้นพี่น้องจั่งกังวล ฮู้ได้จั่งใดว่าเราสิผิดกฎ พี่น้องเข้าไปเบิ่งกล่องข้อความสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บ่อยๆ ดุๆค่ะพี่น้องคะอย่าละเลยแล้วอย่าถิ่มตรงนี้นะคะ ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งนะคะ ไปตรวจสอบเบิ่งจะปลอดภัยดีที่สุดค่ะพี่น้องคะแล้วบัดที่นี้บ่ต้องไปกังวลเรื่องเด็ดติดแดงติดเหลืองอีกเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ถ้าติดนะคะ เพิ่นจะแจ้งมา พี่มาร์กนะเพิ่นจะแจ้งมานะคะ ถ้าบ่ติดเราก็สามารถสร้างรายได้ ช่องดำก็อย่าไปลบสร้างรายได้ได้คือเก่ามันเป็นที่ระบบ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่ะถ้าผู้ใดนะคะเห็นคลิปนี้ของยายวาดนะคะ ให้พี่น้องนะคะสบายใจได้เลยนะคะว่าแดชบอร์ดนะคะ ติดลบแดงนะคะ จะสามารถสร้างรายได้ได้บ่นะคะสำหรับมือใหม่สร้างได้เด้อพี่น้องรายได้เข้าคือเก่านะคะ เพียงแต่ว่าอ่าเดือนที่แล้วเราเฮ็ดเป้าไว้สูงเดือนนี้นะคะ มันก็ยังบ่ทันได้อ่าไปเทียบเท่านะคะ กับเดือนที่แล้ว มันก็ติดแดงแน่นอนเป็นทุกช่องบ่ต้องไปกังวลและบ่ต้องไปโฟกัส สิ่งที่พี่น้องจะโฟกัสที่สุดคือลงคลิปซุมื้อนะคะ ลงคลิปซุมื้อนะคะ ให้สม่ำเสมอกันนะคะ ถ้าพี่น้องลงสามนะคะ พี่น้องก็ลงไป ถ้าบ่มีเวลาลงอันเดียวได้บ่ยายวาดผิดกฎบ่สร้างรายได้ได้บ่นะคะ มีรายได้ได้บ่ผิดกฎบ่ข้อยลืมข้อยคายากสร้าง เคยเคยลงสามคลิปข้อยเลยลงเที่ยเดียว สร้างรายได้ได้บ่ยายวาดนะคะ ได้คือกันค่ะพี่น้องบ่ผิดกฎหยังนะคะ รุ่นพี่เราตั้งแต่สมัยก่อนเพิ่นก็ลงแค่คลิปเดียวต่อมื้อนะคะ พี่น้องที่ยายวาดสังเกตมานะคะ เพิ่นก็ลงแค่คลิปเดียวนะคะ แต่ว่าอ่ามารุ่นหลังๆนะคะ เพิ่นให้สร้างหลายเพราะหยังค่ะ ผู้ใดที่มีคลังภาพหลาย ผู้ใดที่มีคลังวิดีโอหลายนะคะ รายได้มันก็หลายพี่น้อง เพิ่นก็เลยแนะนำกันว่าให้ลงคลิปอ่าแฮ่งหลายรายได้แฮ่งหลายประมาณนี้พี่น้อง เพื่อเก็บนาทีเก็บอ่ เวลานะพี่น้องนะคะ นั่นคือ พี่น้องเลยลงหลายนะคะ แต่รุ่นพี่ๆที่ก่อนๆที่ยายวาดเคยเคยติดตามเพิ่นแล้วก็ซ้อมเบิ่งเพิ่นนะคะ ซ้อมเบิ่งจอบเบิ่งศึกษาเพิ่นมาอยู่ระยะหนึ่งนะคะ เพิ่นก็ลงมื้อละคลิปล่ะพี่น้อง คลิปเรียว เออ คลิปสตรีมช่องคุณคิดอะไรอยู่อันหนึ่ง แล้วก็มาเรียวแต่กี้เพิ่นแฮ่งบ่ลงเรียวนะคะ เออก็มีหลายๆคนที่ลงเรียว แต่บางคนก็บ่ลงเรียวจั่งซี้เพิ่นเพิ่งจะมาลงเรียวกันจั่งซี้พี่น้องนะคะ อันนั้นก็คือสังเกตนะคะยายว่าจะเป็นคนที่สังเกต สังเกตหลายๆอย่างหลายๆสิ่งว่าเป็นไปได้บ่เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อนก่อนสิเชื่ออิหยังแต่ละอย่างนะคะ เพื่อหยังค่ะ เพื่อผลอ่าของพี่น้องเอง เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องเองนะคะ เวลาทุกคนเว้าให้พี่น้องพิจารณาไตร่ตรองไตร่ตรอง เพื่อหยัง เพื่อที่จะพิจารณาว่าด้วยเหตุด้วยผลเป็นไปได้บ่เป็นไปได้ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็ฝากไว้นำแน่นะคะ แล้วบัดนี้สิ่งสำคัญนะคะ ทางลัดที่ดีที่สุดของนาทีหกหมื่นนาทีไลฟ์สดยายวาดทดลองมาแล้วได้ตั้งค่าไลฟ์สดยายวาดทุกมื้อทุกมื้อบัดนี้พอผ่านแล้วนะคะยายวาดก็ลงมื้อละคลิป เรียวหนึ่งคลิป สตรีมหนึ่งคลิป ช่องสตอรี่หนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็บ่ค่อยไลฟ์สดอ่าเดือนหนึ่งก็จะไลฟ์อยู่ประมาณสามสี่ครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดไลฟ์มีเวลาไลฟ์นะคะก็อยากให้ไลฟ์ซุมื้อนะคะ เพื่อที่จะเอาโฆษณาไลฟ์สดนะคะสำหรับเพจนะ แต่สำหรับ Facebook ส่วนตัวจะบ่มีตัวนี้นะคะ ถ้าผู้ใดเปิดเพจนะคะ มันก็จะมีโบนัสโฆษณาไลฟ์สด โปรแกรมสมาชิก แล้วก็คลิปเรียวนะคะ แล้วก็คลิปสตรีม แล้วก็ช่องดาว จะได้หลายกว่าเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ ก็คือ Facebook ส่วนตัวก็จะไม่มีโฆษณาไลฟ์สด แต่เพจจะมีนะคะพี่น้อง อันนี้คือเป็นข้อดีของการทำเพจ และเพจนะคะสามารถที่จะหลายๆเพจได้นะคะอืมถ้าเป็นสมมติว่าเรามี Facebook ส่วนตัวหนึ่ง Facebook เราไปตั้งเพจได้หลายเพจได้ค่ะพี่น้องคะเพจหนึ่งเพจสองเพจสามแต่พี่น้องถ้าหลายๆเพจพี่น้องก็ต้องเมื่อยหลายๆเที่ยเพราะหยังค่ะ เพราะไม่สามารถที่จะเอาคลิปเก่าๆเราที่ไปลงอันแรกนะไปลงรัวเบิดทุกช่องได้นะคะ เป็นการต้นฉบับน้อยทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้นำสำหรับมือใหม่ครีเอเตอร์ทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟัง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ